ว่ากันต่อ ขอมาดูเรื่องใกล้ตัวสักนิดหนึ่ง คือ งูจงอาง
ค่ะ
งูจงอาง คุณกนิกาโพสต์ภาพหญิงคนหนึ่ง รักษาตัวที่โรงพยาบาล ขาซ้ายมีผ้าก๊อซพันอยู่ในน้องไบร์ท
ค่ะ
และ ซากงูจงอางขนาดใหญ่ น่าจะยาวสัก4 เมตรมันตายแล้วถูกสับแล้วเนี่ย คนที่เห็นเนี่ยตระหนกตกใจ เพราะหญิงที่โดนงูกัดที่ขา พางูจงอางมาโรงพยาบาลด้วย ท่านผู้ชม คนโพสต์นี่บอก เพื่อนฉันโคตรเก่ง ไปเก็บเห็ดโดนงูจงอางกัด ฟาดงูตายคามือแล้วหิ้วงูจงอางมาโรงพยาบาลอีกเธอมันเก่งที่สุดพอล่าสุด สุพินวันเพ็ญสุภาพสตรีท่านนี้
ค่ะ
ออกจาก ICU ปลอดภัยแล้ว ผมก็ต้องไล่เลียงเสียท่านผู้ชม ให้ไปติดตามดูสิ เธอเป็นหญิง อายุเท่าไหร่
47 ปีค่ะ
ชื่อคุณสุพิน เธอออกไปหาเห็ดกับเพื่อนบ้าน หาเห็ดในป่ายูคาดูป่ายูคา จังหวะที่เอาไม้เขี่ยหาเห็ดปรากฏไปเจองูจงอางขนาดใหญ่ ชั่งแล้ว 4.7 กิโลเพราะเอาซากมันมาด้วย
ใหญ่มาก
ฉกเป็นแผลเวอะเลย ท่านผู้ชมโปรดดูแผลให้ดูแวบๆ
เนี่ยคือมันทั้งลึกทั้งเนี่ยค่ะ
เธอตั้งสติเชื่อไหม สุพินเนี่ยบอกกับนักข่าวเรา ตัดสินใจ กระโดดฟาด เตะฟาดใช่ไหม
คือสู้กลับงูค่ะด้วยการใช้เท้าถีบแล้วก็เตะที่ก้านคอของงู
แล้วก็กระโดดคว้าคองูกด ก่อนจะตะโกนเรียกญาติเพื่อนน้อยด้วยกันมาช่วยกันตีงู ถามว่าทำทำไม เพราะจำเป็นต้องเอางูมาโรงพยาบาลหมอจะได้รู้ว่างูชนิดไหน
จะได้หาเซรุ่มรักษาได้ถูกค่ะ
นักข่าวเราไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วคุณสุพินเล่าว่ายังไง
ตอนเช้าวันที่ 19 เมษาค่ะตัวคุณสุพินกับญาติญาติเนี่ยชวนกันออกไปหาเห็ดไปกันทั้งหมด 5 คนผู้ใหญ่ 3 เด็ก 2 ที่ป่ายูคาใต้อ่างเก็บน้ำคลองคันโทพื้นที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วก็ใช้ไม้นี่นะคะเขี่ยหาเห็ดปรากฏเอาไม้เขี่ยปุ๊บเจองูจงอางตัวใหญ่หนัก 4.7 กิโล
จังหวะนั้นตามภาษาคนไทยเธอทำยังไง
บอกกับงูว่าต่างคนต่างไปนะทางใครทางมัน
แต่พอสิ้นเสียงเท่านั้นทางใครทางมันงูจงอางพุ่งเข้าฉกหาเธอทันที วินาทีนั้น
ทั้งกลัวงูทั้งกลัวตายค่ะ
ตัดสินใจตั้งสติเธอเล่านะ สู้กลับ ถีบแล้วเตะเข้าที่ก้านคองู แล้วก็คว้าที่คอของงูกดเอาไว้แล้ว
แล้วเรียกญาติที่ไปด้วยกันให้มาช่วยกันตีงูค่ะคือจะตีงูให้ตายเพื่อจะเอางูมาให้หมอดูว่ามันเป็นงูอะไรจะได้หาเซรุ่มได้ถูก
มีความรู้เพราะต้องดูว่างูอะไรจะได้เอาเซรุ่มถูก
เธอบอกใช้เวลาประมาณ2
รักษาได้ถูก
ชั่วโมงครึ่งนะคะถึงมาถึงที่โรงพยาบาล
แล้วมาถึงโรงพยาบาลมาพร้อมกับงูหมอรู้ทันทีจงอาง
คุณหมอก็ทำแผลแล้วก็ฉีดเซรุ่มให้ทำให้เธอมีอาการดีขึ้น
นี่
กัน
อืมอืมอืม
เดินไปแจ๊ะจะเอกันแล้วเขาก็ยกคอใส่เราเรา ก็บอกเขาว่าต่างคนต่างไปเขาก็โดดใส่เราเลยแล้วเรายังไม่ได้ตั้งหลักเราถอยหลังหงายหลังล้มไปเลยครั้งแรกยังไม่ฉกพอฉกรอบสองจะโดนข้างล่าง
อืม โดนที่ขา
ใช่โดนที่ขาแล้วเราก็เอาขาเนี่ยเตะเขาเอาขาเนี่ยถีบเขาสู้กับเขาอ่ะสู้กับเขาเสร็จแล้วครั้งที่สามมาแล้วเขามากัดถูกตรงหัวเข่าแล้วเราก็ใช้ขาเราอ่ะข้างที่ไม่ได้เก็บเนี่ยเตะ
อืม อ่ะ เตะอีกรอบหนึ่ง
ไปใช่เตะไปแล้วมันหมอบพอหมอบลงเราก็ใช้มือกดลงเลยจับคอเลย
ใช้มือจับ อ๋อ
จับคอกำเลยกำกดลงเลยดินอ่ะแล้วลูกชายอ่ะวิ่งไปเรียกปู่
อืม
พ่อเขาบอกอย่าปล่อยนะไม่ปล่อยหรอกกำเลยบอกนี้ถามว่าเป็นคนกลัวงูไหมกลัวก็เอาใจสู้
อืม อืม
ตั้งสติเพราะมันจนตัวเราแล้วถ้าเราไม่สู้
อืมอืม อืม เราก็
ใช่ไหมเราก็ตาย
อืม
ถ้าเราสู้ ต่างคนต่างสู้มันเจ็บเราเจ็บก็คิดว่าตัวเองจะไม่รอด
เออ
สู้กับมันจนถึงที่สุดนะ
นี่
เนี่ยค่ะ
ท่านผู้ชม ขณะที่ชั่งแล้ว 4.7 กิโล
ตัวใหญ่มากนะคะ
หมอได้แจ้งกับเธอว่ายังไง
ให้รอดูแผลค่ะถ้าไม่บวมหรืออักเสบเพิ่มก็สามารถกลับไปพักที่บ้านได้
แต่จริงๆ2 ชั่วโมงครึ่ง มันมีความเป็นไปได้ คือจริงๆเนี่ยงูที่มีพิษร้ายแรงมักจะเทียบกับงูเห่า
ค่ะ
งูเห่าเนี่ยพิษแรงกว่า แต่จงอางเวลามันกัดหรือมันฉกมันพ่นพิษปริมาณที่มากกว่า มันก็อันตรายมากนี่คงในจังหวะ ปริมาณพิษ
ค่ะ
และตัดสินใจตั้งสติ การคองูก็ให้
ค่ะ จับกดไว้เลยหลังจากที่เตะไปแล้วงูหมอบ
ตอนนั้นโดนกัดแล้ว
โดนกัดแล้ว
เอาปูมาลูกชายมา
อย่าปล่อยนะ
ใครจะปล่อย
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันตีจนตาย เอามาหมอให้เซรุ่มได้ทัน
ค่ะ
นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราควรจะมีครั้งเดียวนะสุพิน
ค่ะ
อ่ะ นี่ไง
คุณสุพิน
4 โล
โอ้
6ความยาว3ประมาณ3 เมตรหรือ4 เมตรอ่ะ
3-4 เมตรอ่ะ
ความยาวอ่ะ
รอดตายนะเนี่ย
ใช่พอมันกัดเสร็จก็โทรหาแฟนเพราะว่าแฟนเขาอยู่
อืม
อุทยานปางสีดา
อืมอืมอืม
เขาก็เลยโทรไปหาแฟนพอเขารับแล้วก็บอกว่าโดนงูกัด โดนงูกัดแล้วเขาก็โทรให้รถอุทยานมาส่ง
นั่น ระหว่างนั้นโดนกัด
อืม อยากขอบคุณอะไรโรงพยาบาลกับคุณหมอมั่ง
งูก็คว้าอยู่ ขึ้นรถปุ๊บงูตายแล้วใช่ไหมโทร
ขอบคุณโรง
โทรศัพท์
หาแฟน
พยาบาล
ค่ะ
คุณสุพิน
ที่ว่าดูแลเราดีที่สุด
นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะ
โรงพยาบาลไหนครับ
โรงพยาบาลสระแก้วเนี่ย